สวัสดีครับ โอ๊ตนะครับ เดี๋ยววันนี้โอ๊ตจะพาไปทดลองระบบ Honda Sensing นะครับ ที่อยู่ใน All New Civic Gen 11 นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ระบบแรกนะครับที่เราจะไป test กันนะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control Low Speed Follow ครับ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ พร้อมปรับความเร็วอัตโนมัติตามความรถคันข้างหน้านะครับ ที่ความเร็วต่ำนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เรากด Cruise Control ครับที่อยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ ที่เป็นรูปรถและตัวที่เป็นรูปไมล์นะครับ กด 1 ครั้งครับ อันดับแรกครับให้เราสังเกตครับว่าที่มาตรวัดเนี่ยจะมีรูปรถขึ้นมาครับ เป็นการเปิดระบบ Adaptive นะครับ วิธีการใช้งานครับ ให้เราเหยียบความเร็วครับ ไปที่เราต้องการก่อน หลังจากนั้นครับ เราค่อยกดเซตลงมาครับ คราวนี้ครับให้เราสังเกตที่มาตรวัดครับว่าความเร็วที่เราล็อกไว้ครับ คือความเร็วที่เท่าไหร่ สมมติผมอยากตั้งความเร็วที่ 100 ครับ กดรีซูมค้างขึ้นไปก็ได้ครับ ให้ความเร็วไปที่ 100 พอเราตั้งความเร็วที่ 100 เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสังเกตครับว่ารถข้างหน้าเนี้ยกล้องของ Honda Civic ตัวนี้ครับ ที่เป็นกล้อง Sensing อะครับ สามารถตรวจจับคันหน้าได้ไหม ถ้าเกิดเราตรวจจับว่ามีรถคันข้างหน้าครับ จะมีรูปรถขึ้นมาที่อยู่ตรงมาตรวัดนะครับ หน้าเราแล้วมีวงกลมสีเขียวๆไว้นะครับ ว่าเราสามารถตรวจจับได้แล้วนะครับ ตอนนี้ความเร็วที่เราล็อกไว้คือ 100 ครับ แต่คราวนี้เราตรวจจับคันหน้าได้ ความเร็วจริงๆเราคือ 95 ระบบที่ 2 นะครับ คือระบบ LCAS ครับ หรือ Lane Keeping Assist System นะครับ เป็นระบบควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ ระบบ LCAS ครับ ระบบเขาครับต้องขับความเร็วที่ 72 กิโลเมตรขึ้นไปครับ ถึง 180 นะครับ ถึงสามารถใช้งานได้ วิธีการใช้งานครับ กดรูปที่เป็นรูปพวงมาลัยครับ และเป็นรูปเลนนะครับ กด 1 ครั้งครับ จะเป็นตัวเลนขึ้นมาที่อยู่ตรงด้านบนนี้นะครับ ข้างล่างกิโลนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราสังเกตที่มาตรวัดครับว่า ถ้าเกิดรถคันนี้จับเส้นได้แล้วครับ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เขาจะควบคุมรถที่อยู่ในเลนนะครับ เขาก็จะโค้งตามเส้นเรื่อยๆนะครับ แต่เส้นถนนต้องชัดนะครับ ระบบที่ 3 นะครับ คือ RDM with LDW นะครับ เป็นระบบเตือนครับ และช่วยเหลือเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับ หลักการทำงานของเขานะครับทำงานความเร็วที่ 72 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ถึง 180 ครับ สมมติผมจะเบี่ยงออกนอกเลนครับ เขาจะมีการแจ้งเลยครับว่า lane departure ครับ ก็เป็นการช่วยเหลือเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถครับ นะครับเขาจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้มาให้ครับ จะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ และมีการสั่นเตือนที่พวงมาลัยนะครับ ระบบที่ 4 นะครับ คือระบบ LCDN นะครับ เป็นระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ครับ LCDN นะครับ จริงๆแล้วจะทำงานควบคู่กับตัว Adaptive Cruise Control นะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับว่าเป็นยังไงเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่แล้วมีการแจ้งเตือนสัญลักษณ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ระบบ LCDN นะครับ ถ้าเกิดรถคันนี้ครับ หยุดเกิน 3 วินาทีนะครับ จะมีคำว่า stop ขึ้นครับ ข้างล่างตัวเลขกิโลนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคันหน้าเคลื่อนที่เมื่อไหร่ครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เขาจะมีเสียงแจ้งเตือนครับ ติ้งที่มาตรวัดครับ เขาจะบอกว่าให้กดรีซูมครับ ความเร็วก็จะกลับไปที่ที่เราตั้งค่าไว้เท่าเดิม ก็จะขับตามคันหน้าได้ปกติเลยครับ ระบบที่ 5 นะครับ เป็นระบบ CMBS ครับ เป็นระบบเตือนการชนรถครับ และคนเดินข้ามถนนครับ พร้อมระบบช่วยเบรกครับผมระบบที่ 6 นะครับ เป็นระบบ Auto High Beam ครับ เป็นระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติครับ ทำงานความเร็วที่ 30 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจรถยนต์ Honda All New Civic นะครับ และรถยนต์ Honda รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่โชว์รูม United Honda ถนนราชพฤกษ์นะครับ ตรงข้าม The Circle นะครับ หรือติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ United Honda ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ